เห็นไหมลูกการค่อยๆแต่ง ขึ้นอยู่กับความใจเย็นลูกนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทำเพื่อให้เสร็จทันเพื่อที่จะส่งงานไม่ใช่ลูกการเรียนรู้แบบนี้เป็นการลักษณะของการฝึกความอดทน ความจำ หัวหน้าห้องลูกหัวหน้าห้อง เห็นไหมลูกการใส่สีเพิ่มลูกให้ดูเป็นเหมือนน้ำที่ไหล เห็นไหมลูกการเพิ่มน้ำหนัก เขาเรียกการเพิ่มน้ำหนักสีที่เราจะใส่ลงไป ตอนนี้ดูนะลูกนะ การใช้สีชอล์กดำนะครับ มาขีดลักษณะเป็นรูปของกลีบบัวลูกนะครับ ให้เกิดความชัดเจน การใช้เหลืองทับอีกทีหนึ่งลูก เห็นไหมลูก เห็นไหมลูกการค่อยๆถูสีเบาๆลูกนะครับ เด็กๆเห็นไหมลูก จ้ะจ้ะ เสร็จแล้วเหรอลูก เสร็จละเออไวลูก อย่าลืมใส่ทูบด้วยนะลูกนะ อันนี้ดูนะลูกนะ นี่คือเงานะลูกนะ ยากกว่าลูกภาพอันนี้ยากไหมลูก ยากยังไงลูก เออ ตรงนี้เราน่าจะเพิ่มต้นหญ้าขึ้นไปหน่อยไหมลูกดีไหมดีไหมลูก เห็นไหมลูกการใส่เส้นดินสอเพิ่มเติมไปอีกนิดนึง เห็นไหมลูก ใจเย็นนะลูกครับเด็กๆเดี๋ยวจะได้เอาภาพมาอวดเพื่อนปลายทางกัน จะอวดหรือไม่อวดดีลูก ทำไมต้องอวดด้วยลูก ให้ อ๋อว่ามีฝีมือเหรอลูก หัวหน้าห้องลูก เนี่ยลูกคือถ้าทบทวนอีกทีลูกนะวิธีเขียนกระทง เห็นไหมลูกขึ้นเป็นวงกลม ใช่ไหมลูกแล้วก็ตั้งต้นเทียนไว้ก่อน ไปเคลียร์หน่อยสิ เห็นไหมลูกนี่คือตัวกระทง เห็นไหมลูกนี่คือกลีบบัว ดูดีนะลูกนะนี่คือหลักของการเขียน แต่ถ้าต้องการให้เป็นกลีบนี้ออกมาก็อย่างนี้ได้ลูกเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นขอบหนา เนี่ยเห็นไหมลูกง่ายๆมาจากรูปทรงวงกลมเข้าใจไหมลูก เนี่ยเห็นไหมลูกอ่ะ เราจะใส่เปลวเทียน เห็นไหมลูก หรือ ข้างในมีกลีบหนึ่งตั้งอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมลูก ปักธูปเห็นไหมครับ เนี่ยหลักการเขียนก็ง่ายๆเห็นไหมลูก อ้าวใครที่เสร็จแล้วมาอวดลูกมา เข้าเข้าแถวด้านนี้ลูกเข้าแถวด้านนี้
ไม่ใช่ แม่ปวด
ไม่เป็นปัญหาเลย ดูลูกเปิดได้อันนี้ของใครลูก อันนี้ของพรณภานะเดี๋ยวคุยทัศน์ขยายภาพให้ใหญ่ก่อนลูก พรณภาสวยลูกนะครับใช้ได้ลูกไอ้ตรงนี้ที่หลังลูกเขียนเพิ่มเติมอีกนิดนึง นะลูกนะ อ่า ใช้ได้ลูก ช่วยช่วยดูนี่เลย อ่ะต่อไปลูกมาของหนูเสร็จยังคะ หัวหน้าหัวหน้าห้อง ไปได้ไหนเลย ไปนั่นเลยลูกหนูเอามาเลย อ่ะอันนี้ใช้ได้ลูก อันนี้อยู่ที่ ความขยันของการใส่สีเข้าใจไหมลูก